วันนี้เรื่องของคลิปเสียงนายก
ครับ
ร้อนแรง
อืม
แล้วชายแดนเป็นยังไงบ้างชายแดนเนี่ยเอาจริงตอนนี้มันยังไม่ได้หึ่มหึ่มกันขนาดนั้นนะครับเพียงแต่ว่าสถานการณ์เนี่ยมันยังไม่ปกติโดยเฉพาะพ่อค้าแม่ค้า
ครับ ใช่
ลำบากจริงคือนอกเหนือจากเรื่องผักผลไม้แล้วเนี่ยปรากฏว่าตอนนี้พวกอาหารทะเลเอ้ากลายเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เขาไม่ให้ผ่านด่านนะ
อ้าว
ตรงจุดนี้นะครับจุดผ่านแดนถาวรบ้านหาดเล็กที่จังหวัดตราดนะครับคือพอพ่อค้าแม่ค้าเขารู้แล้วว่ารถขนผักผลไม้เนี่ยผ่านไม่ได้แน่ๆไม่ต้องมารอไม่ต้องมาทำหน้าเศร้าให้เขาเห็นใจยังไงเขาก็ไม่ให้ผ่านเพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้เนี่ยไม่มีรถบรรทุกไม่มีรถบรรทุกผักแล้วผลไม้ก็ไม่มาแล้วนะครับก็จะมีรถบรรทุกอาหารทะเลอาหารสดนะครับที่จะข้ามฝั่งเอาไปขายฝั่งเกาะกงของกัมพูชาซึ่งชาวกัมพูชาก็บอกมาว่าตอนนี้พอฝั่งไทยอ่ะไม่ได้รับอนุญาตให้ขนผักผลไม้เข้าไปเนี่ยคนฝั่งกัมพูชาก็เดือดร้อนถึงแม้ว่าบางบ้านเนี่ยจะปลูกผักได้แต่มันก็ปลูกได้บางอย่างไง
อืม
บางอย่างก็ไม่ได้ปลูกเตรียมไว้นะครับแล้วก็อันนี้เป็นเสียงสะท้อนก็คงหวังแหละเมื่อไหร่จะได้กลับมาเปิดเหมือนเดิมนะครับส่วนจุดผ่านแดนถาวรช่องสงำนะที่อำเภอภูสิงห์ศรีสะเกษตรงนี้เชื่อมโยงกับพื้นที่อุดรมีชัยของกัมพูชาพ่อค้าแม่ค้านำอาหารทะเลใส่กระบะส่งให้กับพ่อค้าแม่ค้าฝั่งโน้นแต่อาหารทะเลไม่ได้เข้าเอานี่นี่ดูนี่คุณไม่ได้ไปต่อเหมือนกันนะอาหารทะเลนะครับเท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยเพิ่มอาหารทะเลเข้าไปอีกอย่างหนึ่งนอกเหนือจากผักผลไม้แล้วเนี่ยอาหารทะเลปลาเนี่ยไม่ให้เข้านะทีนี้พอไม่ให้เข้าทำยังไงพ่อค้าแม่ค้าบ้านเราก็เลยต้องโทรศัพท์เรียกให้ลูกค้าฝั่งกัมพูชาคุณมาหิ้วคนละถุงสองถุงแล้วกัน
อ้าว เฮ้ย อา
คือถ้าไปเป็นคันรถแบบนี้ไม่ให้
ไม่ให้ ใช่
แต่ถ้าเกิดหิ้วเป็นถุงสองถุงอย่างเงี้ยอนุญาตให้ได้นะครับก็เลยกลายเป็นว่าตอนนี้วุ่นวายไปหมดสร้างความเสียหายด้วยฟังเสียงแม่ค้าหน่อยครับ
ปลานิดเดียวเอง
เอาเอาเอาอะไรมาส่งคะนี่
ปลา
ปลาอะไรปลาทั่วๆไป
ปลาน้ำจืด
อ๋อแล้วเข้าไปไม่ได้เหรอ
เข้าไปได้เขาไม่เข้า
ของไทยอนุญาตไหม
ไทยอนุญาต
ทางฝั่งนู้น
ไม่
เอาเหรอแต่
หนูน่ะไปถามฝั่งฝั่งเขาเลยอ่ะหนูหนูไปถามฝั่งเขาดูแล้วเขา
อ่า เขาว่ายังไง
เขาบอกว่าไม่
เหรอ
เขาบอกว่าไม่เขาบอกว่าไม่ให้ข้าม แต่ว่าแบบก็นั่นแหละเขาพูดเขมรไงพี่หนูไปตรงด่านเขาไงหนูฟังไม่รู้เรื่องด้วย
อ๋อทำไมไม่เอา
อ่ะทีนี้อีกด่านหนึ่งก็คือช่องจอมสุรินทร์กัมพูชาก็เข้มงวดนะครับผักผลไม้เนื้อสัตว์อาหารทะเลเห็นไหมมันไม่ใช่แค่ผักผลไม้จริงๆด้วยตอนนี้ไม่ให้ไปแต่ถ้าเกิดว่าอ่ะอย่างรถไอติมออกไปได้แฮะ
อา
อ่ะรถน้ำแข็งนี่ให้ไปได้นะหรือขนมันสำปะหลังเนี่ยให้ผ่านไปได้นะครับ
ครับ
อันนี้เท่ากับว่าฝั่งนู้นเขาห้ามเราแต่ถ้าเกิดฝั่งฝั่งกัมพูชาจะเอาขนผักขนอะไรมา
เออ
เราอนุญาตนะ
เราไม่ได้ห้ามนะ
เราไม่ห้ามมีแต่ฝั่งเขานี่แหละมีแต่ฝั่งกัมพูชาที่ห้ามฝั่งไทยนะครับแล้วก็ เอ่อขอไปต่อที่จันทบุรีหน่อย จันทบุรีเนี่ยนะครับที่ด่านถาวรบ้านแหลมนะครับจันทบุรีตรงนี้ก็คือที่โป่งน้ำร้อนใช่ไหมทีนี้ทางกู้ชีพเนี่ยนำแรงงานกัมพูชาซึ่ง
ครับ
ประสบอุบัติเหตุตกจากที่สูง ระหว่างทำงานที่ไทยจะส่งกลับไปอีกฝั่งหนึ่ง แต่ด่านเขาจะว่ายังไงบ้างเจ้าหน้าที่ด่านถาวรบ้านแหลมโทรศัพท์ประสานกัมพูชาให้เปิดประตูใหญ่ครับ นำรถพยาบาล มารับผู้ป่วยด้วย ซึ่งอันนี้ต้องขอบคุณนะครับด่านฝั่งโน้นเขาก็เข้าใจกัมพูชาเปิดประตูนำรถพยาบาลกัมพูชามารับผู้ป่วยกลางสะพานด่านถาวรบ้านแหลม แล้วก็นำโลงบรรจุร่างของผู้เสียชีวิตคือเขาเสียชีวิตนะ
อืม
ที่บอกต้องส่งกลับเนี่ยพาส่งกลับบ้านเขานะครับแล้วก็ นอกเหนือจากเข้าอกเข้าใจเปิดด่านส่งศพรับศพกันได้แล้วเนี่ยใครที่เจ็บไข้ได้ป่วยเขาก็อนุญาตนะเปิดด่านให้มารักษาตัว
อืม
ฝั่งบ้านเราได้นะครับ อันนี้ก็ถือว่ามันเป็นการทำงานด้วยความเข้าอกเข้าใจนะครับแล้วก็กัมพูชาฝั่งปอยเปตอ่ะหลังจากที่บอกว่าตัดไฟจากบ้านเราไปแล้วสองจุดอ่ะ
ครับ ตัดเองด้วยนะ
ตัดเองเลยไม่รอบ้านเราตัดนี่นะครับกัมพูชาตอนแรกที่บอกว่ามีแผนที่จะไปต่อไฟจากเวียดนามซื้อไฟจากเวียดนามมาใช้แทนเนี่ยล่าสุดก็คือในระหว่างมันไม่ใช่ว่าพูดปุ๊บทำได้ปั๊บ
ครับ
มันต้องรอต่อเข้าระบบนะครับ
ใช่
ระหว่างนี้กัมพูชาก็เลยปั่นไฟ ปั่นไฟใช้เองไปก่อนนะครับปั่นไฟใช้เองไปก่อน ที่ปอยเปต ซึ่ง ปรากฏรายงานก็คือว่า เครื่องปั่นไฟหลายชนิดเนี่ย นี่อะไรปั่นไฟเหรอ มันใช้งานไม่ได้ กัมพูชาเวลาปั่นไฟเนี่ย เสียงดังกระหึ่มไปทั่วเมืองเลย ปรากฏว่า ไฟดับดับติดติดตกตกไฟกระชากอ่ะ
อ้าว นั่น
เหล่านี้กำลังเกิดผลกระทบกับชาวบ้านในฝั่งปอยเปต
เออ
กาสิโนฝั่งโน้นที่เยอะแยะมากมายก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกัน
ครับ
นะครับ
อะ แล้วก็จะบอกชาวออนไลน์เช้าวันนี้ครับว่าอย่าเพิ่งเดือดใจเย็นๆใจเย็นๆ วันนี้เข้ามาเม้นต์กันเยอะเลยนะฮะ
อืม
คุณผู้ชมครับดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe กันด้วยนะครับที่สำคัญถ้าใครไม่อยากจะพลาดข่าวนะครับกดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับจะได้มีการแจ้งเตือนกันและคุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าววันนิวเชื่อมั่นในข่าวมั่นใจวันนิวส์ครับ